สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูน้ำอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมีคอนเซปต์เดิมนะคะ ก็คือจำแค่ประโยคเดียวสามารถแต่งได้เป็นร้อยเป็นพันประโยคค่ะ
Remember the words you told me, love me till the day
And I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ครูน้ำให้จำโครงสร้างว่า the apple is red the apple is red แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็คือ I am happy I am happy เป็นยังไงคะ หลายๆ คนก็ลองดัดแปลงได้ไปหลายประโยคเลยใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูน้ำก็จะมาพามาดูรูปแบบของประโยคโครงสร้างประโยคอีกหลาย ๆ แบบนะคะ ที่เราจะเอามาดัดแปลงให้มันได้หลากหลายมากขึ้นนะคะ จริงๆแล้วหลักการของครูน้ำที่ให้จำประโยคนะคะ ก็คือเพื่อให้เราฝึกสังเกตโครงสร้างของภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้เราต้องนึกเป็นภาษาอังกฤษค่ะ โดยเราต้องดูมากๆ อ่านมากๆ ฟังมากๆ แล้วก็สังเกตโครงสร้างของมันนะคะ แล้วเราก็ดัดแปลงเอาคำศัพท์ของเราที่เราต้องการจะพูดใส่เข้าไปนั่นเองค่ะ มันเป็นกระบวนการอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะฝึกพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว อย่าคิดเป็นภาษาไทยก่อนนั่นเองค่ะ ค่ะ เราลองมาดูประโยคนี้กันนะคะ It is John's apple. It is John's apple. อ่า เห็นไหมคะ มันมี apostrophe s อยู่ด้วยนะคะ apostrophe s เนี่ยบางครั้งเราอาจจะสับสนนะคะว่ามันเป็นคำย่อของคำว่า is ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วถ้ามันมาอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ อ่า ก็คือตำแหน่งคือหลังคำนามเนี่ย มันจะแสดงความเป็นเจ้าของว่าคำที่ตามมาเนี่ยมันเป็นของคำนามนั้นๆนั่นเอง ดังนั้นประโยคนี้จึงหมายความว่าแอปเปิลลูกนี้มันเป็นของจอห์นนั่นเองนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เราก็สามารถเปลี่ยนจากจอห์นเป็นชื่อคนนะคะ หรืออ่าเราอาจจะเปลี่ยนจากคำว่า apple เป็น car เป็น book อย่างนี้ก็ได้ เป็นยังไงคะ เรารู้จักสังเกตประโยคแล้วก็สามารถดัดแปลงได้หลากหลายเลยนะคะ ค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดเราอยากจะบอกว่าตุ๊กตาหมีตัวนี้เนี่ยเป็นของน้องดินนะคะอ่าเราก็สามารถที่จะใช้โครงสร้างเมื่อกี้ได้เลยนะคะ เราก็จะได้ว่า it is Din's teddy bear. It is Din's teddy bear เห็นไหมคะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นชื่อคนอะไรก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสิ่งของอะไรก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ประโยคต่อมานะคะ I give him the apple.
I give him the apple ก็คือฉันให้แอปเปิลกับเขาอ่าเห็นไหมคะว่าเราสามารถใช้รูปประโยคนี้เลยนะคะมาดัดแปลงนะคะ โดยคำว่า him เนี้ยนะคะก็คือแปลว่าเขาผู้ชายนั่นเอง แต่ว่าทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคเห็นไหมคะอ่าเราต้องรู้จัก pronoun ของทุกหน้าตาเลยนะคะว่าประธานใช้เป็น he ใช่ไหมคะ แสดงความเป็นเจ้าของใช้เป็น his แล้วก็เป็นกรรมก็คือใช้ him นั่นเองเราต้องใช้ให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวครูน้ำจะขึ้นตารางให้ดูนะคะ ลองเอาไปฝึกใช้ให้ถูกกันนะคะ ค่ะที่เราเห็นนี้นะคะก็คือ pronoun chart นั่นเองนะคะ pronoun ก็คือคำสรรพนามที่เอาไว้เรียกแทนคำนามนั่นเองค่ะ ส่วนมากที่เราจะคุ้นกันก็คือจะเป็นช่องแรกใช่ไหมคะ สีเหลืองคือ เพราะว่ามันทำหน้าที่เป็น subject pronoun หรือเป็นประธานของประโยคนั่นเองอ่าที่เราคุ้นกันก็คือคำว่า I ที่แปลว่าฉัน you ที่แปลว่าคุณ he ที่แปลว่าเขาผู้ชาย she เขาผู้หญิง หล่อนผู้หญิง it มัน we พวกเรา you คุณที่เป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ แล้วก็ they ที่แปลว่าพวกเขาอ่าแต่ว่าเห็นไหมคะว่าหน้าตาของมันนะคะก็จะเปลี่ยนไปตามหน้าที่ของมันนะคะ เช่นคำว่า I ที่แปลว่าฉันใช้เป็นประธานของประโยคใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันเป็นกรรมของประโยคเราก็จะใช้ me แล้วถ้าแสดงความเป็นเจ้าของก็จะใช้ my เห็นไหมคะว่า pronoun มันจะมีหลายหน้าตา แล้วก็มีหน้าที่ต่างกันออกไป เราก็ต้องศึกษาทำความเข้าใจนะคะ ให้ละเอียด ถ้าใครอยากจะให้ครูน้ำทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
ค่ะแล้วก็อีกประโยคนึงนะคะ เป็นประโยคที่คล้ายกับประโยคเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ลองสังเกตที่คำกริยาดูนะคะ He gives it to John. He gives it to John. เขาให้มันกับ John เห็นไหมคะว่ากริยาก็คือคำว่า give นะนะคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์นะซึ่งครูน้ำได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะกริยาจะต้องเติม s หรือ es นั่นเองนะคะอ่าเป็นยังไงคะ เราก็ต้องไปทำความเข้าใจเรื่อง pronoun นะคะว่าจะต้องใช้อะไรนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนตามตำแหน่งได้เลยนั่นเองค่ะ หวังว่าคงจะไม่ยากนะคะ ลองไปฝึกปรับเปลี่ยนประโยคดูนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะครูน้ำก็จะหา pattern แบบนี้มาให้เราลองฝึกเปลี่ยนกันอีกนะคะ แล้วเราก็เรียนรู้เกี่ยวกับ part of speech ไปด้วยในตัวนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะให้อธิบายอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ไปก่อนค่ะ บาย